ไปไป ดีครับไปไขว้สองลงมาดีครับ double three-way ไปดีครับ cross behind ครับ ดีครับเดินซิกแซกหนึ่งสองสามยกไขว้สองหรือ turn double three-way ครับไป cross behind ไป ชุดสองล็อก L ล็อก L ก้าวเตะ kick turn เดินไปเตะยกเข่า turn กลับ lock back stomp เตะ double kick ไป lock back ไปไป ดีครับ step kick turn เดินนี่ turn ล็อกดีครับก้าวซ้ายเตะขวาไปดีครับ grapevine ชุด L ไป ชุดสาม baby ขึ้นมา V ขาซ้าย ไปดีครับ sway ซ้าย baby ซ้ายไป grapevine L back ซ้ายไป baby ซ้ายย่ำขวามา V ไปขาขวา sway หนึ่งสองสาม baby ขวา ชุดแรกซิกแซกเดิน ดีครับไว้สอง turn ได้ turn ดีครับ three-way หมุน cross behind ล็อก L ขาบล็อกไป step kick ขาขวาเดินยกเข่าดีครับ turn มา lock back ก้าวเตะ double ไป ดีครับ grapevine L ชุดสาม baby ขวาย่ำซ้ายนับหนึ่งสองสามสี่ V ดีครับ sway หนึ่งสองสาม baby เดินซิกแซกไป ดีครับไขว้ ไป turn double three-way หมุน cross behind ไป ล็อก L ชุดสองไปก้าวขวาเตะซ้ายบิดมาลงมายกเข่าแล้วบิดมาซ้าย ล็อกดีครับเตะสอง grapevine L back ชุดสาม baby เสร็จแล้วนับหนึ่งถึงสี่ V ไป ดีครับ sway ขวา baby ดีครับเดินซิกแซกไปหนึ่งสองสามยก ไขว้สองแล้ว double three-way หมุน cross behind ล็อก L ชุดสองหนึ่ง เตะไปเดินไป ยกเข่าบิดมาขวา lock back stomp เตะ ไปชุดสาม grapevine L ไป ดีครับเตรียมนับหนึ่งสองสาม V ดีครับ sway baby ไป ชุดแรกเดินหนึ่งสองสาม ไปไหมลงมา double three-way หมุน cross ไป ล็อก L ไป เตะดีครับเดินไปบิดมาทางซ้ายดีครับล็อก double kick ไปบิดไป grapevine L ไป ดีครับ baby แล้วย่ำ V ขวา ดีครับ sway ขวา baby ขาขวาไป ดีครับผ่อนไปเดินไปซิกแซก ไขว้สอง turn double three way ไปหมุน cross behind ล็อก L ชุดสอง เสียงหน่อยเตะหมุน ดีครับยก turn มาล็อก back turn เตะสองไป grapevine L ดีครับ baby ครับหมุน V V sway baby ไปหมุนเดินซ้ายไปไป ดีครับไวสองมาเอาให้เหนื่อยขาล่างกลับบ้านไปหมุน cross behind ไป ล็อก L ล็อก L ไป ก้าวขวาเตะซ้ายเดินไป ยกเข่าบิดซ้ายไปหมุนเตะสอง บิด ดีครับ เดิน ไป three way cross behind ล็อก L ไป ดีครับเดินไป บิดซ้าย ล็อก back grapevine L ไป baby หมุน V V sway baby เดินขาซ้ายเดินชุดแรก ดีครับไวสอง three way ไปอย่าเพิ่งเหนื่อย ล็อก L เตะขาซ้ายเดินยกเข่าขวาแล้วบินมาซ้ายล็อกเยี่ยมมาก ดีครับ